จ่าย 799,900 ได้อะไรบ้าง ได้ B-SUV Crossover ได้ด้านหน้าแบบ Dragon Face 3.0 ไฟ LED Daytime Running Light กล้องรอบคัน เซ็นเซอร์ด้านหน้า เรดาร์ และกล้อง ADAS รวมถึงกล้องบันทึกด้านหน้าแถมมาให้ด้วยล้ออัลลอยทูโทนปัดเงา 18 นิ้ว ชาร์จ DC 88 กิโลวัตต์
AC 7 กิโลวัตต์
NFC การ์ด 1 ใบ กุญแจคีย์เลส 2 ดอก Ground Clearance หรือความสูงใต้ท้อง 175 มิลลิเมตร เซอร์ด้านหลัง 4 จุด ใบปัดน้ำฝน ฝาท้ายไฟฟ้า จุของ 440 ถ้าไม่พอพับเบาะ 60 40 ได้เพิ่มอีก ภายในหนังสีดำตัดสลับกับสีน้ำเงินเข้ม มีแอร์ตอนหลัง USB A USB C มาให้ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ากระจกออโต้วันทัช 4 บาน จอกลาง 15.6 นิ้ว จอคนขับ 5 นิ้ว พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน กระจกมองหลังตัดแสงออโต้ หลังคามีม่านไฟฟ้า เปิดหลังคาได้ เป็นซันรูฟ ชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งไกล 480 และทั้งหมดนี้อยู่ในตัว BYD ATTO 3 ราคา 799,900 บาท